น้องต้นหอมป้องเดี๋ยวกันโควิดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ช่วงหลังร้านเช่าหายาก
เฮ้ยเฮ้ยชุดคุณนี่มันไม่ธรรมดานะนี่พี่
ก็เป็นแฟชั่นป้องกันโควิดด้วยแล้วก็ยังเป็นแฟชั่นได้ด้วย
ไอ้แฟชั่นเนี่ยแฟชั่นเนี่ยไปงานอะไรไปงานอะไร
คือแน่ๆเข้าร้านทองไม่ได้อะ
เออ
วันนี้มึงไม่ต้องแวะไปที่แบงค์ธนาคงธนาคาร
ธนาคารอะไรไม่ต้องไป
เข้าไม่เข้าฮะ
ยามจับเลยอ่ะ
ชุดนี้ว่าใส่ยากแล้วถอดยังยากเลยลำบากมากเนี่ย
เดี๋ยว
พี่รู้ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนสนใจเรื่องถอดทำไม
เพราะมันดูมันแน่นไปหมดอ่ะมันถอดยากเลย
สนใจเขาเรื่องถอดทำไมสนใจเรื่องเขาแต่งทำไมสิ
เป็นห่วงเขาเหนื่อย
ได้พี่สามารถเข้าแล้วอ้อมมาด้านหลัง
ต้นฉบับเรานี่ต้องถือว่าจริง ๆ แล้วเขาเซ็กซี่นะแต่วันนี้แอบดูข้างหลัง
เป็นไงอะปะ
วันนี้แต่งเรียบร้อยอะ
เหรอ
เจอชุดโจร เจอชุดโจรผมเนี่ยคนนี้เรียบร้อยไปเลยอะเออ
แขนสองข้างของเจ้ามือนี้เจ้าเอาไปกอดไผแก้มข้างซ้ายของเจ้าเอาไปให้ไผหอมหน้าผากที่เฮาเคยจูบเคยถนอมเจ้าเอาไปให้ไผ โด
สาวออฟฟิศเลย
เห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้แอบดูข้างหลังนึกว่าหนูหนูจะนุ่งกางเกงขาสั้นอะไรอย่างนี้มา
นี่พี่ต้นหอมเขาผิดหวังเลยนะเนี่ยเขาก็กลับมาดวลกันซะหน่อย
พี่หอมมาแต่งชุดลูกออสมา หนูเลยเนี่ยดูดิ
วันนี้มาในเพลงช้าค่ะก็เลยเรียบร้อยนิดนึงค่ะ
แค่อายแม่มาก็อ่อนแน่แหละบทบาทในหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ้ยเอ้ยเอ้ยแค่อายแม่มาก็อ่อนแน่แหละเบิ่งบาทในหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ขาวเองหรืออาบด้วยไฮเตอร์คะเนี่ย อุ้ย อุ้ยมองหน้ามองหน้าเดี๋ยวเพิ่งจิ้มตาบอด เป็นไงครับพี่แอด
ไม่เคยถือไม้สองมือเลยครับเนี่ย
โอ้ยแม่
มันบ่งบอกว่า
โอ้ย
น่ารักสวยทั้งสอง
ตั้งใจดูมากเลยนะ
อยากเห็นหน้าครับอยากเห็นหน้ามีไหมฮะ
หน้าอ้อมฝั่งนี้นี่คนนี้
แล้วอุปถัมภ์หนูไหมคะ
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
โอ้โหขี้โอ้ขี้คุย โอ้โห
น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดัง
เนี่ยชุดหนูเนี่ยนะของของของทีมงานเราใช่ไหมของที่ทำงานเนี่ยชุดหนูจริงๆพี่หอมเขาจะจะได้หนูรู้
ใช่ค่ะ
แล้วหนูอ่ะหนูว่ามาชิงหนูมาก่อนไงหนูก็เลยได้ไปถ้าหนูมาที่หลังนะหนูไปชุดนั้น รู้ป่ะหนูรู้ป่ะเนี่ยมีใครบอกไหมว่าเสียงเราเหมือนลำไย
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วมาแล้วมายังไงมันต้องมั่นใจนะเธอ
หนูคิดว่าหนูสวยหนูก็เลยมาค่ะ
อ๋อเฮ้ยเอาเงาเสียงเอาเงาเสียงเอาเสียงเหมือน
ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถึกใจเขา ก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย
วันนี้เขามานี่หลายคนบอกเขาเสียงเขาเหมือนนะเสียงเขาเหมือนนะรักษาแชมป์ให้ได้นะรักษาเป็นแชมป์กี่สมัยไข่มุก
เป็นแชมป์สองสมัยค่ะ
สองสมัยพี่สองสมัย
ใครจะเป็นแชมป์เงาเสียงห้ามพลาดศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาทีทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก